ตากข้าว แม่กำลังเก็บเอาแมง แมงแคงน้อยหอมปานแมงดา ตากข้าว ข้าวอย่างดีว่าซั่น พันธุ์ลี้นก ตอนนี้บ่แม่นมานี่แล้วท้าทายนกนะมาจากไสเดิน สนามวัดชิดเลย บ่ได้ลี้กันเลยบันท้าทายเลย เขาท้าทายนกบ่แม่นลี้ มัน พูนตากไปพุ่น แม่กำลังเก็บเอาแมงแคงอยู่หอมขนาดแมงแคงอันนี้ พุ่น เปียตากอ้อมมาเปีย พุ่นนะตาก พุ่น พันธุ์ลี้นก อันนี้พันธุ์ขาวๆนี่ ขาวลำพูน อย่างดีเลยว่าซั่นเม็ดใหญ่เม็ดอ้วนส้มนี่ขาวขาวลำพูน เม็ดใหญ่อ่อนนุ่ม เขาอันนี้ เม็ดใหญ่ อ่อนดี อุ่นก็บ่ได้เหนียว กันได้อุ่นหน่อยมันแล้วเลย อุ่นอีกบ่ได้ อันนี้ขาวลำพูน เออ พี่ตากเหลือป่าเขียวตากมาใส่ซีเมนต์เพีย ใหญ่มาพี่อีก พุ่น ขาวลำพูน